ดูจ่าเฉยเสียยังอยู่ไหมฮะ
จ่าเฉยก็ยังยืนเฉยอยู่ค่ะนิ่งมากบนใบบัวโอ้โห
ยืนเฉยยืนนิ่งอยู่ แล้วใบบัวเรายังแข็งแรงไหม
แข็งแรงไม่มีปริไม่มีแตกเลยหรือว่า
เหรอฮะเดี๋ยวจะ
จ่าเฉยตัวเบาเหรอ
ก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวจะพาไปดูฮะแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ฮะอีกสักที่หนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาฮะก็มีการทำใบบัวเหมือนกันเนี่ยใบบัววิกตอเรียเนี่ยแหละฮะ
โอ้ ค่ะ เออ ค่ะ เลียนแบบพี่แบงค์เหรอ
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยให้คนเนี่ยมาทดลองได้
อืม
มายืนมานั่งมาเซลฟี่ได้นะฮะแต่มันมีแบบนี้ฮะ
ค่ะ ยังไงคะ
พอบางคนไปนั่งปุ๊บเนี่ยมันมีเกิดเหตุการณ์ด้วย จะเกิดเหตุการณ์อะไรนั้น ไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ
ยังไงคะเออ
ไปที่ศูนย์สาธิตการเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวฮะมาปักหมุดมาเช็คอิน แล้วก็มาเซลฟี่ที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นของโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ 21 ฮะต่อยอดพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามโครงการอาร์มี่แลนด์ภายในพื้นที่ครับก็มีการแบ่งสรรปันส่วนมีแปลงนาสาธิต มีสวนไผ่กิมซุง มีฟาร์มแกะฟาร์มแพะ แล้วก็สัตว์นานาชนิดเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญครับที่นักท่องเที่ยวมาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาด
นี
นี่ก็คือต้องมานี่ฮะนั่งบนใบบัวยักษ์หรือว่ามายืนกันนะครับ
่
ก็คือเป็นบัววิกตอเรีย
ค่ะ
หรือว่าบัวกระด้งอ่ะมันกระด้งเหมือนกระด้งไหมมันให้ญ่ไงฮะ
โอ้โหโอ ใหญ่อะ
งานนี้มีทั้งน้องๆหนูๆเด็กตัวเล็กตัวน้อยวัยรุ่นหนุ่มสาว แล้วก็ผู้ใหญ่ฮะมาต่อคิว รอที่จะไปถ่ายรูปบนใบบัวนะครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พิสูจน์ความแข็งแรงของใบบัวนะฮะแต่ว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่นะ
เมื่อกี้เห็นเจ้าหน้าที่อยู่ในน้ำเลยเออนี่ไง
คอยดูแลอย่างใกล้ชิดไงถ้าเป็นน้องๆหนูๆเนี่ยก็กลัวเกี่ยวกับเดี๋ยวตกน้ำตกท่า
อ๋อ ใช
จะได้รั่บอันตรายนะครับ ก็คราวนี้ฮะไฮไลท์ที่สำคัญฮะก็คือพลตรีเกียรติศักดิ์วิเวกฮะเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 บอกแบบนี้เพื่อความมั่นใจของนักท่องเที่ยว
ค่ะ เออ
ความสบายใจของนักท่องเที่ยว เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปเอง
ยังไงยังไง
พอลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปชมภาพพร้อมกันฮะ
ค่ะ
ครับ
ท่านจะลงในน้ำหนักท่านเท่าไหร่คะ
ปกติใบบัวเราจะรับได้ประมาณ 40-60 กิโลกรัมครับ
ท่านน้ำหนักเท่าไหร่คะท่าน
วันนี้ก็หนักตอนนี้น่าจะอยู่ที่
ลองฮะ
80 กิโลกรัม ลองดูครับ
เราจะหนักไปซะทุกอย่างเลย ไม่น่าจะไหวอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว ดูแล้วไม่น่าจะไหว แตกแล้วไปข้างล่างแตกแล้ว
ข้างล่างแตกแล้วใบนี้
เป็นไงฮะนายพลตกลงไปอยู่ในน้ำนะครับก็คืออย่างนี้ฮะมันมีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้แค่60 กิโลกรัม
เป็นบัวใต้น้ำเลยทีเดียว เออ ค่ะ
ท่านอาจจะน้ำหนักเกินกว่านี้ฮะจริงๆถ้าน้องเอ๋ยลงไปก็น่าจะแบบ
แหม เออไม่กล้าลงเลยก็ปิ่มๆนะคะกลัวบัวจะรับน้ำหนักไม่ไหว
หลายคนเห็นแล้วครับก็บอกแบบโอ้ยถ้าเกิดว่าใครน้ำหนักเกินกว่านี้เกิน60กิโลกรัมเนี่ยก็ไม่ควรลงไปนะครับก็รับน้ำหนักได้แค่นี้นะครับโอ้โหเป็น
อ่า ใช่แล้วเดี๋ยวบัวจะเสียหายด้วยให้คนอื่นเขานั่งแล้วกันเราก็อยู่ข้างบนแล้วกันถ้าเราเกินเนาะ
ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ